เอาวิจะไปไหนกันน่ะ
ไปไหนนะไปไหน
จะไปไหนกันเนี่ย
ไปห้างเปิดใหม่
กินเสร็จแล้วเนี่ย
ชื่ออะไรห้างเปิดใหม่
เซ็นทรัลเซ็นทรัลดุสิต
ปาร์คเซ็นทรัลปาร์ค
เซ็นทรัลปาร์ค เซ็นทรัลปาร์คดุสิตเหรอ
And and they have like uh uh as uh like city city garden.
เซ็นทรัล วินมันก็ชิลเกินไป จะชิลไปไหนนะ
ไปเซ็นทรัลพาร์คครับ
ไปเซ็นทรัลนะเขาให้เข้า
ใช่ครับ
เขาไม่ให้เข้า แต่งตัวไม่สุภาพ
สไตล์นะ
โอ้ คนเข้าคิวเยอะมาก ข้างหน้าคือสวนลุมพินี หน้าโรงแรมเจออปลนะตึกอปล คือสวนลุม พันปาร์ค มีสวนหย่อมข้างบน ใช่ ดุสิตธานีปาร์ค เฮ้ยเจ๋งเลย
ถ่ายรูปไม่เป็น
ดุสิตธานีปาร์คเป็นไงล่ะ
I see.
มีน้ำตกด้วยแต่ มีน้ำตกสวยนะ
พี่ตุ๊กติ๊กอยู่นู่น
ไหน
มาแล้วนะ
เป็นสวนจริงๆเลย
ใบบัวบกอ่ะ น้ำแบบว่า when when you like heartbroken นะก็คือ this one
ใช่เหรอ
จริงๆ
อะไรอะไรอะไร
ใบบัวบก
ทำไม
กินตอนน้องวินเนี่ยอยู่ดอน
นี่เขาชื่อนี้ อังกฤษ
อ๋อ
จิ้มน้ำพริกจิ้มน้ำพริก
ที่นั้นไป
โอ้โหมันคืออะไร และแล้วเราก็ได้กินจนได้ ลูกพามาให้กิน
ไม่กล้า
ถ้าลูกไม่พา
ไม่
ไม่
มา
กล้า
ได้เหรอ
ไม่กล้าซื้อซื้อไม่เป็น
คุณเจไม่ได้ใช่ไหม
สั่งไม่เป็น
อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะไร
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสบ้านเราเรียกน้ำแข็ง
สั่งไม่เป็น
I don't know it's after you or
ใส
เข้ามาหลายรอบ
not
อ่ะชิมชิมโชว์เลย
อะไร
อันนี้รสอะไร
เอาไปกันห้านี่
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรนี่อะไร
It's this I told you it's ชาไทย
ไม่รู้
we eat like this not
มันต้องรู้บ้างดิ
ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
นี่อะไร
น้ำแข็งเหรอ
ชิมชิมชิม
it's not after you or not I'm not I don't know
ชาไทย
เออ
แล้วกินได้ทุกรสด้วยนะ
อร่อยอร่อยชาไทย
like this
อร่อยมากเลย อร่อยมากเตอ
ไม่ได้ชอบกินไอ้นี่หรอ
เตอคนจ่ายตังค์ไม่กินเหรอ
ไม่ได้ชอบกินข้าวเหนียวหรอ
เอา
มาอยู่คุณเอ๊ะ
เอา
อะไร
อะไร
อะไรนี่
กินสิ
ชาไทย
พูดดีๆสิพ่อ
เออ
อืม
เออ
ยังไม่ได้พูดเลยอะไรดีๆอยู่ใน YouTube
เออลง YouTube นะ
อ๋ออยู่ใน YouTube ตัดออกเดี๋ยวป้าไปตัดเอา
ตัดออกตัดออก
<laughs> เอากินชงรักกิน
วันก่อนจะได้
กินเลยเอ้ย
เมนูอะไรอันนี้เมนู
เมนูอะไร
ไม่รู้อะไร
สตรอเบอรี่
นี่อะไรนี่อะไร
สตรอเบอรี่
มีใบยี่หร่าอยู่ข้างบน
ไหนไปยิน
นั่นไงใบยี่หร่า
สาระแหน่ดิ
สาระแหน่ เหรอสตรอเบ
เราจะเป็น
อ่ะกิน
อรี่เหรอ
ยูทูบเบอร์ไม่ได้นะ
โชว์กินโชว์
สตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ครับ
พ่อ YouTube เขากินโชว์แล้วบอกรสชาติ
อ๋อต้องกิน
ต้องกินแบบไอ้บีบีอ่ะที่แม่ทำให้กินแล้ว
โอเค เดี๋ยวลองชิมดูดิ อืม
รสชาติเป็นไง
ใช้ได้ใช้ได้
ไม่ใช่หวานเปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> เอา
เปรี้ยว
เปรี้ยว
อันนี้อร่อยกว่า
เอา ใช้ได้ใช้ได้มองมา
เฮ้ย
เปรี้ยวเปรี้ยว
เฮ้ย
ไม่
เปรี้ยวเปรี้ยว
เดี๋ยวค่ะ
จริงใจนะระวังเออ
ทำไมเขาไม่เอาถ้วยให้ใหญ่กว่านี้
ก็มันก็จะไม่ได้ไงพ่อ
มันก็ลำบาก กินให้มันเละเทะเลยถ้วยใหญ่มาก็จบแล้ว
เรากินเลอะเทอะทุกทีทุกรอบ
อืมคืออะไร
นี่ครีมชีสใช่ไหมไอ้ที่เขาใส่หน้าชาเขียวใช่ไหม
วันนี้มากิน
อืม
อาหารอินเดียกัน เขาเรียกอะไรกันเธอเทใส่
ซุปเห็ด
อาหารฝรั่งนะเนี่ย
เธอเทใส่
Put somewhere.
เออนี่เขาเรียกอะไร
ซุปเห็ด
ซุปเห็ด
อาหารฝรั่ง
เอาเทเทใส่
อันนี้อาหารฝรั่งด้วยซ้ำ
ต้องเทใส่ด้วย
พริกนานเป็นกระเทียม
กินยังไง แล้วมันกินยังไง
อร่อยนู่นจิ้มกันนู่น
นี่จิ้มกับ
Butter chicken
butter chicken
ฮะ
เนี่ย butter chicken ด้วย
มุกประเดี๋ยว นี่อันนี้อร่อย
อ๋อ กิน
butter chicken อร่อย
กินกับแกงเหรอ
กินได้ ส่วนอันนี้เป็นชีสนานดู
เนี่ย แล้วก็
เนี่ยนี่
เนี่ย
อร่อยไหมเธอ
อร่อย
อ่ะอ่ะอ้าม
ลินอร่อยไหม
อะไรครับ
โอเค
What is it
อันนี้คืออะไร
ข้าวหมกไงหมกแกะไง
อ๋อข้าวหมกข้าว
ทำไมวันนี้ไม่มีกล้องอ่ะ
ก็
ทำไมวันนี้พ่อไม่มีคลิปอ่ะ
เฮ้ยเรามีแค่นี้เหรอ
อันอันนี้เขาเรียกอะไร
สั่งอะไรมาเพิ่มเหรอ
ปานิปุรี
ฮะ
ปานิปุรี
ปลา
ปานิปุรี
ปลาน่ากิน อ๋อ แค่นี้อ่ะติ๊ก เขียวเขียวอะไรไม่รู้ อะไรนี่เขาเรียกอะไร
ซุปแกงผำ อันนี้เคยกินแล้วที่บ้านสลิ อันนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะคะพี่โต
อันนี้เทไงเนี่ย
มันไม่ที่
นี่ต้องเท อย่างนี้ใส่ทั้งสองอย่าง
You miss it.
ที่เอจู ปลูกต้นไม้เป็น
Miss it.
แต่ว่ามันต้องเบา
อย่างเงี้ยเนี่ย เหมือนกันเลย
แล้วก็
อาโชว์พ่อเร็วอ่ะ
ที่จูปลูก
โอเค
วินโชว์พ่อ
ต้นไม้
เนี่ย you try
อันนี้นึก
นี่นะ
อ๋อ
อันนี้สาระแหน่มันเป็น
นิดเดียว
กินแบบนี้เหรอ
สาระแหน่
ต้องใส่สองอย่าง
ใช่ครับ
สองอย่างอันนี้
วินวินมัน
เทใส่แล้วเทใส่แล้วกินทั้งลูกเลย
อุ้ย
วินมันหยดนู่น
วินต้อง hold with with the spoon
ไงในชา
โอเค
มันต้องมี
แล้วก็กินให้
กินแบบนั้นเหรอ
ใช่กินแบบ
กินทีเดียวเลยเหรอ
กินทีเดียวเลย
เออกินแบบนั้นเลยเหรออร่อยไหมตัวที่
อะไรครับอ่ะใส่หวาน
ได้แม่เลย
หวานหวาน
แตงแตงทำท่า
ทำทำหน้าแต่ละคน
ขนลุก
อร่อยหรือเปล่าเนี่ยทำท่าทำทาง
แต่มัน
แค่อยากกินให้รู้ว่ามันเป็นยังไงแค่นี้
อันนี้อร่อยอันนี้ชิมดิชิม Like there are two different places. One is like so one like luxury,
ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร บ้าง
which which convenient luxury อ่ะ
แต่ก็หมกเหมือนกัน
Yeah, correct.
Everything is luxury.
It's like a, they they have totally different
กินไปกินไปหมดเหมือนกัน
Yeah, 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 yeah.
yeah places. So.